แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทยแก๊สโซพอคงเดิมดีเซลปรับขึ้น50สตางค์มีผลตั้งแต่วันที่20เดือนเมษายนพีพุทธศกราช2567เวลาตี5เป็นต้นไปเบนซินราคาเก่า48บาท24สตางค์ราคาใหม่48บาท24สตางค์แกส๊สโซฮอ95ราคาเก่า40บาท35สตางค์ราคาใหม่40บาท35สตางค์ แก๊สโซฮอ91ราคาเก่า38บาท88สตางค์ราคาใหม่38บาท88สตางค์แก๊สโซฮอ E20 ราคาเก่า38บาท24สตางราคาใหม่38บาท24สตางแกส๊สโซโฟอีส e ราคาเก่า37บาท99สตางราคาใหม่37บาท99สตางค์ดีเซล B7 ราคาเก่า30บาท44สตางค์ราคาใหม่30บาท94สตางค์ดีเซล B10 ราคาเก่า30บาท44สตางราคา 30มบาท94สสตางค์